ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีพ่อรัตนะครับผม
เป็นจังไดเนาะผู้แม่นผู้หมานหาซีซี
โอ้ยยังคือเก่ายังคือเก่าฝันดีคือเก่า สิแม่นแล้วล่ะเฮ้ยจังไหน
มื้อนั้น เป็นจังได
ยังคือเก่าไหม แล้วบ่ติงบ่ไปบ่มาไหมฝันก็บ่ฝันแบบโอ้ยเฮ้ยสิแม่นแล้วเด้อว่าซั่นล่ะ
อ่า
อืมคันบ่ฝันนี่แม่นได้บ่พ่อ
ห่วยว่าเป็นตะกะว่าแม่นอยู่แล้วล่ะ
อันไปเฮ็ดจังไดก็เอาที่แรกจังไดเลข
เอาที่แรกกับปีใหม่แล้วขอแล้วถือว่าแพ้ว่าได้เงินสิดอกฝันถือยังบ่ได้ซื้อสิดอก
ค่ะ ไป ไปบอกปู่ติ
ไปบอกปู่เอาไม้เด้อปู่ใส่ปีใหม่เสียงโศกใส่กันเลยแบบ ปีเก่าใส่ปีใหม่ก็วางสิแล้วนะ
หาซีซีนี่คือพ่อบ่ได้ซื้อพ่อบาท
บ่ได้ซื้อจักบาทเลยก็ว่า
โอ้ยสามตัวพุ่นเนาะ
มันบอกตั้งหัวแรกกดมันก็ไปซื้อ
อืม
บาทงวดนี้ไปซื้อไว้แล้วก็ได้ บ่ฝันมีจริงๆเนี่ยนี่ซื้อๆอยู่ก็ว่าสิแม่นแล้วบ่จังได้เนี่ย
อืม
แต่ว่าบักมาบักนั่นสิมาข้างโคกก็บ่มาแต่ว่าห้องมันขึ้นไปขึ้นอับอับอับอยู่แม่นแล้วแม่นแล้วก็ว่าเลยเลย
คาง คาง
ส่งถ่ายเลยแม่นแล้วกันออกกันสิ
คางคกกันนะ
ครับ
คางคกร้องบอกพ่อว่าออกแน่ตัวนี้
ห้องตลอดเลยเพื่อน แม่น แม่นห้องตลอดเลยเพื่อน
คือว่า
ว่าบักนั่น
อืม
สิเอาเลขข้างโคกเป็นจังได
สิมา โอ้บักนั่นว่าสิมาเอาเลยลุงน้องว่าสิมาเอามามาไหม
อืม
มันก็ห้องมันขึ้นถ่ายอยู่นั่นแหละ
แล้ว เลขคางคกมีไหมพ่อ
โอ้ก็
ข้างโคกห้องตาเบิดขึ้น
เข้าหาละ
ฮะ
มือจันจับ
ตัวไหนพ่อ
เก้าห้าเดียว
เก้าห้า
อืม
วันนั้นเด็กตกที่เขาจับกันเหมือนเด้ไม่เหมือนพระดอก
อื ม
แล้วก็มันก็ห้องกันเนี่ยอับอับอับนั่นแหละมันขึ้นก็มันขึ้น
มันบอกว่า ออกออกออก
แหมออกออกออกอีหลีบอกออกออกออกกันแหละ
อืม โอ
ออกอีหลี้บอกออกออกกันก็เลยว่าไปตวงมันว่าประกันสีมา
เออ
ก็เลยเฉยอยู่หั่นล่ะ
แสดงว่าคางคกตัวนั้นที่อยู่บ้านพ่อนี่สุดยอด
โอ้สุดยอดเด้อแดงที่ครึ่งหมดน่ะ
โอ
เหลืองหุ้ยผู้เดี้ยวตัวเรา คือจังพระนี่ราศีจับ
ที่พ่อไป
ได้
อืม
ขอไว้แต่ตองวดได้ตัวใดก็ค่ะ
ขอต้องงวดก็นี่แหละเห็นยาไปจุดยานี่แหละยา
จ้า
สูบนี่แหละเอาไปกินเสียงโซ่กันปูได้ ได้หลักกะ ยาพันกอกหนึ่งยาซ่องกอกหนึ่ง
ค่ะ
อืมกะเราเครื่องหนึ่งกะเราเขาลิ้นให้เลยเอาปูสองกันมือนี่ปีไม่ต้อนรับปีเก่า
นี่ให้เลย โอ
ลงท้ายปี้เก่าต้อนรับปีไม่ว่างทีแล้วก็ขึ้นยกไปจุดมา พอ
อืม
เช็ดเช็ด ก็กลับมานอน
อืม
อ่ายังประกาศได้ยินเสียงปืนดำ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  ลุกไปไปซ่องมึง ไปซ่องมึงก็ไปย่างมึงกับมันก็ไม่หมดเนาะออกหนึ่งมาใหม่ของหนึ่งใหม่เครื่องเดียวยาพันยาซ่องนั่นไม่สุด
อืม จ้า
แต่ว่ามันเป็นล่างๆแต่ว่าถ้าเก้าเห็นสัตว์ตัวแรกกัน มันยับไปตัวที่สองเห็นเครื่องเครื่องกอกยา มันมันเป็นหาก็เป็นหกก็เมืองเมืองกักพลิกไปพลิกมานางสังเกตอยู่ มึงเด้อหากับหกอะไรบางที เลียนขึ้นไปหามงก้นกวางน่ะ มันเป็นล่างๆอีกเห็นว่ามันสองก็เป็นสามก็เลยมั่นใจอยู่เบิ่งคักเบิ่งอีกป้าจับสองเส้นเลย เอาเลยเอาสองใส่เอาสามกับเก้าหกไว้ก่อนวางสิ
อืม
เอาเลยเอาสองเก้าห้าใส่กลับขึ้นมานอนนอนมาตีสองตีสามหมดละชั่วสิรับ
อืม
มูเมียเก็บมาเจ้าไปซ้อมมึงอีกยังเห็นคือเก่าไหม
อืม
ตัวตัวเลขไหม โอ้มันสิแม่นตัวนี้ตัว
ตัวใดก็พ่อชัดๆเลย
แบบบ้าน เออครับ
ตัวใดก็ค่ะ
เก้าเก้า
เก้านี่ชัด
เก้านี่สัตว์หกกับหานี่เป็นล่างๆแต่ว่าจับหาใส่
อื ม
สองกับสามนี่ก็เห็น เห็นว่าจัดแต่เป็นล่างนี่จับสองไว้ สามสามว่าจับปล่อยสามกับหกไว้
อืม
มาจับเอาสองเขาไว้ เดี๋ยวนี้
กับที่ตาอ้วนไปนอนอยู่หน้าพ่อฝันบ่
แมน ตัวอ้วนก็ไปนอนอยู่หน้ามือนึงก็สวนสวนสวนปิงจับปิงจับมันสวนยังปิงจับปิงจับมันจับหลายเต็มตัวปะนี่แกก็ยันศูนย์ศูนย์
แกฝัน
แกศูนย์กับผมก็ตีเสร็จ
แกไปนอนไปนอนฝันอยู่หน้าพ่อ
ครับนอนอยู่หันแล้วทั้งนอกนั่นแหละแกก็จมอยู่หันแล้วผมก็ตีให้เลยเลย
อืม น้ำปูตาบัวเฮานี่
ศูนย์แปดแปดศูนย์เลยแล้วก็ผมวางทีแล้วอ้วนมาจะเดี๋ยวดูจังว่าแกโอ้ปิงจับมันขึ้นศูนย์มันขึ้นแกยังว่าอยู่
ก็เลยตีเป็นศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ครับศูนย์แปดศูนย์เจ็ดของยาย ที่ยายได้แหวน
อืม
ศูนย์เจ็ด
เออยายได้แหวนได้จังไดก็ข้ามมือนั้น
ยายแหวนของลูกไส้ เพิ่นก็ไปเสียหญ้าอันเสียหญ้าพริก เพิ่นก็ไปเศร้าเสียมขุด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 
อันนี้เรื่องจริง
ยิงครับ เนี่ยเพิ่นก็เสียบเพิ่นก็ไปเศร้าเศร้าหญ้าแหวนเขามือนิ้วซี่เนี่ย
อืม
เนี่ยเขาเนี่ย
แหวนโดดเข้ามือ
แหวนแหวนเพิ่นไปเศร้าหญ้าไปที่เขามาในมันยังข้ามือซิดๆจังซี่ มันบ่บอกเบิ่งว่าแม่นแหวน แหวนแบบว่า มาล้างเบิ่งเพิ่นมันแหวนลูกไส้บัดนี้
อืมที่หายไปแต่โดนบ่
โรงเรียนจบที่หายแต่โดนแล้วที่เรียนจบเทคโนโลยีราชมงคล
อยู่ซื่อกระโดดเข้านิ้ว
รู้เสือเขานี่มันคายเยอะเพิ่นมาล้างมันเป็นเงินมันเป็นเหรียญมันเป็นเงิน
อืมเงืดอยู่เด้เนาะแหวนผู้ใด
บ้านไม่เห็นเลขอยู่ข้างข้างแหวนนี่ มันเป็นศูนย์เจ็ด
โอ้
เลยทายลูกสาวก็เลยทายล้างออกมาคือได้โดนแล้วคือจังเงิน ว่าเขาขี้จะนิ่มบ่จังว่าอยู่แต่ว่าเงินคักอีหลีเด้อ
ถือว่าเรื่องปาฏิหาริย์เนาะอยู่ซื่อแหวนอันหลุดเข้ามือเอง
แม่นครับ แม่นครับเขามือนี่สิได้มันไปเศร้าหญ้าเขาเนี่ยซิดเขาบอก
อืม
ยังมาหัวขวนกันอยู่
หรือเพิ่นสิบอกเลขบ่พ่อ
จักแล้วล่ะ
ช่วงเบิ่งลักษณะนี้เนาะ
เออเพิ่นก็จมไว้ตั้งแต่จังซี่แล้วโทรไปถามลูกว่ามันเสียตัวเลยแม่ว่าซั่น
เดี๋ยวนี้
ไม่เสียได้อยู่ในในที่นี่มันเป็น
วันพาวันเจ้าเห็นแสงร้อยมงเมงมงเมงบ่ค่ะ
ครับครับเดี๋ยวนี้บ่เห็นครับตะกี้เห็น
อ๋อที่มาของปู่ตาโบ
ครับ บ่เห็นเดี๋ยวนี้
อืม จ้ะ ไผไปนอนสิฝันโลด
นั่นล่ะ แม่นครับ
บ่มีไผกล้านอนอยู่หั่น
บ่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 
ย้านผีตาโบ
อืมย้านปู่เพิ่นเป็นแสงลอยรัวๆมาโลด
เพิ่นผู้เป็นแสงมาตัวตัวมาเลย
ไล่มานำป่าเลยติพ่อ
แม่น แม่นไปน้ำปลาเลย
อืมคนเลยย้าน
คันบ่เคยเห็นก็คันไปนอนก็เห็นเล่นน้ำเล่นในเลยคือกล้วยน้ำ
โตนน้ำเลยน่ะ
กล้วยเกียกล้วยแม่นโตนเติมตามเติมตามเฮ็ดใส่รถนะ ตั้งเที่ย
โอ
อันนี้เฮามันอยู่โดนแล้วมันนั่นแหละก็เลยเพราะนั้น
้ เพิ่นฮักพ่อติเพิ่นก็เลยอั่นพ่ออยู่ได้ผู้เดียวนั่น
พอพอเลยอยู่ให้ผู้ใดเฮ็ดหยังเฮ็ดไปเฮาก็ เว้าอยู่กับปากเฮาแล้วเว้ากับเพิ่นเนาะ
อืมคุณยายก็นอนในบ้าน
นี่ ครับ อันนี้ก็ดีก็อยู่
พ่อไปนอนผู้เดียวจะเฮ็ดนี่
นอนผู้เดียวครั้งนี้แหละ
เอ้ย
อยู่จันล่ะ
หันฝันเลขดี
อืม ว่าเขาฝันดีดีล่ะ ได้ก็ได้
อันนี้คือสรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับครับสรุปโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีเพิ่มครับ
บ่มีเพิ่มเติมมีซีรีส์เลยบ่พ่อ
มิดเลยไหม
อืมเอาพ่อยกให้
อ๋อ
เอฟ ซี เบิ่งจักบาทนี่คือสรุปแล้วก็
สรุปแล้วขันกันเดียวเพิ่มเพียงขันเดียวกันสิว่ามันหัวมันสิมันสิล่อให้ไปที่ดอกไปหลายๆที่ดอก
อืม
มันบ่มีไหม
มันบ่มี
ครับครับมันได้แค่นี้แหละมีซ้ำนี้แหละครับ
มีซ้ำนี่ บ่ฝันบ่หยัง
บ่ฝันยัง
บ่เพิ่มเลย
ครับ
คันมีเพิ่มนี่สิฝันเพิ่ม
ขันมีเพิ่มเจ้าก็สิว่าไม่เลย
อย่างตัวเดิมอยู่นะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับอาจจะมีเพิ่มอยู่ใต้คงอยู่ใต้ของมันเป็นตัวแงะตัวนี้เข้าไปก็สิใกล้นี่อันนี้ซื่อๆใช่ไหม
เลขคางคกก็คือเก้าห้าพ่อ
ครับเลขข้างคงคือเก้าหา
ไปเห็นอยู่ท้องมันบ่พ่อ
เห็นที่ท้องเลข
มันตรงกับของพ่อสองเก้าห้าเลยนะ
แดงจึ่งคึ่ง
ครับมันมาตรงกันพอดี
อืมอันนี้
อืม
พอซองคนเดียวได้เก้าหาท้องข้างคก
ครับ
แต่ผู้อันหมู่กันว่าสิมาเอานี่บ่มาซ้ำเท่านั้น
บ่มาซ้ำแต่ว่าเห็นมากก็ไม่เห็นมาจับมันสิแม่นตัวไหนสิสิ นั่นอยู่
สิเห็นคือกันบ่จั่งซี้บ่
มันสิคือบ่ มันสิคือดวงสิเขาบ่เฮ้ยจังได๋
ข้างคกตัวนี้ให้โชคตลอดเลยบ่พ่อ
ตลอดเลยครับตลอดตลอดข้างผมเป็นให้ตลอดเลย
แม่นอยู่มื้อน่ะเจ้าห้องใส่เนาะ
แม่นกันจับขึ้นมาในห้อง
อ๊อกอ๊อกอ๊อกว่า
ห้วยกันยังว่ามันเพิ่นบวชพุ่นดิเลี้ยง
แม่น
จับขึ้นมา
นางโตนี่บ่บ่ฮ้องเด้ฮ้องยากอยู่เดะ
ครับสิแม่นอยู่
อืม
มื้อคืนก็ร้องเบิดคืนติพ่อ
มื้อคืนก็ห้องมื้อคืนวันป่าว่าเพิ่นสิมาก็ห้องเคยบ่จับมันดอกว่าแต่ของเงินว่าแต่ของได้แล้วเอาออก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 อยู่หั่นล่ะออกบ่ออกบ่ก็เว้าหยอกหยอกกันนี่ล่ะ
อืม
รับไปแล้วแต่ของก็ได้ตื่นมาจากจะมาห้องเสืออีกเด้อบัดนี้
โอ้เมื่อเช้าพอพอมันเจอหน้าพ่อมันก็ร้องอีก
ร้องอีก
โอ้
อ้าว
เงือบหลายเนาะ
ครับ
ก็งึดเนาะ หา
อืม
อย่างนี้เด้
ก็เห็นนี่ล่ะ ก็เคยได้ยินนี่ล่ะ
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่ฮ้องเด้จับโคกบ่ปากเด้ชาโคกทอง
จะทำนี่ก็ยังก็บ่ห้อง แม่น เออ
คางคกทองให้โชคค่ะ
อืมแม่น
ตรงกับเลขที่พ่อไปขอปู่ตาหลุบบ่ปู่ตาโบบ่พ่อ
อืมผู้ลุกผู้ลุก
ปู่ลุบ
ครับ
ค่ะ ตรงกันกับปู่ลุบว่าซั่น พ่อเคยเห็นเพิ่นบ่
บ่ แต่เพิ่นมาอยู่เจ็ดสิบกว่าปีบ่เคยเห็นจักเที่ย
มีแต่เขาเว้าสู่ฟัง
มีแต่เขาเพิ่นเว้าผู้เฒ่าบ่ให้ฟังบ่
เขาพ้อแบบใดเขาพ้อตาบ่มีจั่งซี้
โอ้ ยพวกเฮ็ดให้ญาติอีหลีนั่นล่ะจนพวกพวกก็เจ้ามาซื้อหน้าบ่กล้าซื้อแหม
ติ
แม่นครับ
บ่กล้าซื้อ
บ่กล้าซื้อบ่กล้าเข็นใส่ห้วยเสียงเด็กเด็กน้อยพุ่นแหละตะกี้เสียงลูกเสียงอะไร
เอาเด็กน้อยไปเสี่ยง
แม่นครับ
เอ้าบ่แม่นคล้ายๆเมืองลับแลซะบ่พ่อ
อันนี้ ก็บ่รู้จักแต่ว่า
ผีเอาคนไปเสี่ยง
ก็บ่รู้จักครับ
ป๊าด
แต่สมัยตะกี้เด้ก็จะเอาไปเสี่ยง
มันน่าสิเป็นเมืองลับแลเดะพ่อ
เสี่ยงก่อนงัวเสี่ยงก่อนควายไปเรื่อยหั่น
บ่